วุ่นวายทีม โหดู นี่มันใช่บ้านคนไม่ใช่ห้องคนไหมเนี่ย ดูสิเนี่ย
อืม ระวังเหยียบลูกนะ
ไปไหนไปไหนกันหมด
เดี๋ยวลูกแป๊บนึงหนูแม่เอาให้ลูก
หืม หกตัว นี่คอกแรกลูกเจ้าสีแล้วลูกเจ้าอ้วนอีกตัวหนึ่ง ดู ดูครับดูครับ
มาลูกมามาเร็ว
นี่คอกหนึ่ง
มาเดี๋ยวแม่เอาข้าวให้หนูจ้าจ้า
ตัวนี้มัน
จ้าจ้า
เนี่ยมันเยี่ยวอีกแล้วเนี่ย
ฮะ
มันไม่เยี่ยวตรงนี้แล้วนี่ แต่ว่าอีสีมันมันมัน มันข้ามมาตั้งแต่เช้าแน่เลยที่เราไม่อยู่กันนะ ตัวนี้ก็จะคลอดอีกเจ้าเพชรเนี่ย โตมาทำหมันกันให้หมดเลย ทองไอ้ทองทำหมดแล้ว เหลือพลอย นี่ ล่าสุดนี่ อืม อืมเจ้าอ้วนนี่ลูกเจ้าอ้วนครับ นี่แหละลูกเจ้าอ้วน หกตัว
มันเยี่ยวตรงไหนป้า
เนี่ยหน้าตู้น่ะ มุดอีกแล้ว อันนู้นอันนู้นไอ้นู้นไอ้สีทองมุดอีกแล้ว
แล้วหนู
นี่เยี่ยวนี่
หนู แม่เช็ดไม่ทันลูก
มันเยี่ยวอีกแล้วสี่ตัว
ไอ้พี่หมา
เขาหาที่ให้อยู่ใหม่แล้ว หกตัวอันนี้ไอ้รุ่นแรกพวกนี้รุ่นแรก
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เอาเช็ดฉี่
คนละข้อกัน
จ้าจ้าแม่เช็ดฉี่เด็กๆก่อนลูก
อันนี้คอกหนึ่ง ข้ามมาอยู่นี่
จ้าเดี๋ยวแม่
ไอเราทำที่ให้อยู่ดีๆไม่อยู่
แม่เช็ดฉี่ก่อนแม่เช็ดฉี่ก่อน
อยู่ใต้หิ้งพระเลยเนี่ย ไม่อยู่
ป้ามันมาฉี่ใส่ผ้า
ไอตัวดำ
เออ
อืม
เป็นเซลล์ๆเลยแบบนี้
เต็มเลยแหละ เนี่ยเหี่ยวอยู่เนี่ยเหี่ยวตรงนานแล้วด้วยเนี่ยตัวเนี้ย เละหมดเอาไปไว้ห้องน้ำก่อนอะอะเท้ามันเหยียบย่ำไปหมดแล้วนี่ มาห้องน้ำกันก่อนมา เปื้อนแฉะหมดเลยเนี่ย ไหนมามา ไปร้องในห้องน้ำกันก่อน เดี๋ยวมารับ น่ามึงมาเยี่ยวใส่ผ้ากูอีก โอ้ย ไปอยู่ข้างในกันก่อน เอาอยู่นี่กันก่อน
กุ๊บซะหิงกุ๊บกุ๊บซะ
ไป
หิงกุ๊บซะ
ทอมขึ้นไปทำอะไรอีก
เป็นเซลเซลกุ๊บซะ
ตัวนี้กี่ตัวนะยี่สิบใช่ป่ะ
ยี่สิบค่ะ
เรียบร้อยดี
กุ๊บ
พูดไม่ออก
ลูกแม่ลูกแม่
ก็คือเดี๋ยวต้องเอาไว้แยกไว้เลี้ยงแค่ไม่กี่ตัวที่เหลือก็น่าจะให้เขาไป แบ่งเขาเลี้ยง
โอ้มันปีนแล้วค่ะ
แบ่งเขาเลี้ยง
มันปีนแล้วค่ะมันปีนกันแล้วค่ะมันปีนแล้วค่ะ
ไม่ไหวอย่างนี้ไม่ไหว
โอ้ เป็นบุญบุญแล้วลูกกูแบบนี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยถูพื้นใหม่ไม่งั้นจะเหม็น
ป้าหนูก็ถูให้ทุกเช้าจ้ะ
เยี่ยวอยู่แล้วนั่นจะเยี่ยวอยู่แล้วไปเอาเข้าไปเข้าห้องน้ำเยี่ยวแล้ว <laughs> เยี่ยวแล้ว เยี่ยวแล้วเห็นมันไม่ได้กิน
โอ้ย
เฮ้ย ไม่เยี่ยวเว้ยไม่เยี่ยวเว้ย
เอา
เอา
เอาจะเอาท่าไหนลูกเอา
เอาไปเข้าห้องน้ำไปเอาพวกรุ่นเนี่ย ไอ้รุ่นพี่ห่างกันกี่วันวะสามอาทิตย์ใช่ป่ะ
เอา เอา ใช่จ้ะ เอาพี่ปอยหนีแม่ก่อนลูกพี่ปอยหนีแม่ก่อนแล้วแม่เช็ดให้น้อง
แก๊งนี้อึ๊บ นี่ โอ้ยแสบตาแก๊งนี้ตาสีฟ้า ทั้งหกตัวเลยครับมีสีดำสองตัวสีน้ำตาลสองตัวขาวสองตัวคอกนี้ ห่างกันประมาณสองสามอาทิตย์อีกคอกหนึ่งก็ออกมา
มาหนีแม่เร็วๆแม่เช็ดก่อนเร็วๆไป
คือคอกหนึ่งก็ออกมา คอกนี้ ห้าตัว ขาวมณีทั้งห้า
ไปเข้าไปอยู่กับน้องไปไปนี่เอาไป
ขาวมณีทั้งห้าแต่มีตรงนี้มีน้องตัวนี้ลงมาสามสี่ครับ
ไปเข้าไป มาอ่ะยื้อ อ่ะตัวทำตัวดำอยู่ไหนตัวดำ
อึ๊บ อ้าย สวยครับตัวนี้ เหมือนจะเป็นลายสลิดฝั่งนี้เหมือนจะเป็นลายสลิดด้วย <laughs> ลายสลิดข้างหนึ่งไม่รู้ได้มายังไง เอาซูเปอร์แก๊งมายังไงสามตัวนี่รุ่นพี่นี่ ดื้อแล้วมาเริ่มโตแล้ว
อยู่ไหน
เดี๋ยวไปอยู่บ้านใหม่เลย
ไปไหนหมด
หืมเดี๋ยวไปอยู่บ้านใหม่นะ
ตัวดำไปไหนในห้องน้ำเหรอ
หืม ใช่ในห้องน้ำห้องน้ำกันสามตัว
มาเอาลูกมาในห้องน้ำเหรอ
ใช่ใช่ เอาพวกคนโตเนี่ยไปไว้ในห้องน้ำก่อน
ไอ้ยังอะลูกอีพอมันขังเหรอ
วุ่นวาย กลับมาจากขายของเหนื่อยๆ ฮ่า แสดงว่ามันไอไอไอสามไอสามสีเนี่ยมันนอนในตู้เรานานแล้วเนี่ยเลยเนี่ย แล้วอ้วนไม่เอาลูกมาออกมาข้างนอกโอ้โห โอเคครับ
อืมอ่ะอย่าเพิ่ง